สวัสดีค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Brand of the Month ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายน ปิมก็จะมีแบรนด์มานำเสนอค่ะ ขอเชิญบอมโอแมนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับเดือนนี้นะครับเราจะมา unbox แบรนด์ ditting นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือ Hemro Group นะครับ
อือหือ
ซึ่ง Hemro Group เนี่ยเขาก็จะมีแบรนด์ต่างๆครับที่เป็นเครื่องบดอย่างเช่น Anfim นะครับ
ค่ะ
Hey Cafe แล้วก็
อือหือ
Mahlkönig นะครับแล้วก็
ค่ะ
ditting ก็เป็นหนึ่งในตัวเครื่องบดที่เป็นแบรนด์ที่อยู่ใน
อือหือ
Hemro Group เหมือนกัน
อ่า แล้วสำหรับเดือนนี้ค่ะ ที่จะมา unbox เนี่ยเป็นรุ่นอะไรคะของ ditting
อ่าสำหรับเดือนนี้นะครับจะเป็นรุ่น ditting แปดศูนย์เจ็ด Lab Suite นะครับผมตัว
อือหือ
Lab Suite ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับการบดแบบ Single Dose
อือหือ
นะครับแต่ว่าตัวนี้สามารถบดได้ทั้งเอสเปรสโซ่ทั้งฟิลเตอร์คือบดได้ตามใจเลย
อ่า อ๋อ
นะครับแล้วเหมาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ในบ้านหรือว่าจริงจังแบบเปิดร้าน Specialty Coffee อ่าใช่ครับผม
ค่ะ อือหือ ใช้ที่ร้านเนาะอืม โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ